สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่น่าสนใจมากๆ ไดโนเสาร์กับคนสามารถอยู่ร่วมกันได้ไหม นี่คือคำถามที่ผสมผสานระหว่างความจริงกับความฝันของเด็กๆทุกยุคทุกสมัย ลองนึกภาพกันดูสิครับ ถ้าเราตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าไดโนเสาร์เดินเตร็ดๆไปมาในเมืองของเรา คุณอาจจะเดินไปซื้อกาแฟในตอนเช้า และพบว่าทีเล็กกำลังรออยู่ในแถวข้างๆกับคุณ กาแฟร้อนนะครับ ทีเล็กอาจจะพูดกับคุณพร้อมกับยิ้มหวาน แต่ก่อนที่เราจะคิดไปถึงภาพที่ดูเหมือนภาพยนตร์ฮอลลีวูด เรามาลองสำรวจความเป็นไปได้ที่ไดโนเสาร์จะอยู่รวมกับมนุษย์ในชีวิตจริงกันหน่อยดีกว่า หนึ่ง ขนาดและพื้นที่ ก่อนอื่นเลยพื้นที่ที่เรามีอยู่คงจะไม่เพียงพอสำหรับไดโนเสาร์ยักษ์ย้าย ลองคิดดูครับ ถ้าคุณมีแปลงที่เลี้ยงทีเล็กที่สวนหลังบ้าน พ่อแม่ของเราคงจะบ่นกันยกใหญ่ นึกภาพความยุ่งเหยิงตอนที่ไดโนเสาร์ไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ สอง อาหาร ไดโนเสาร์ไม่ใช่สัตว์ที่เราสามารถเลี้ยงได้ง่ายๆ เพราะอาหารของมันนั้นค่อนข้างจะใหญ่และหลากหลาย ถ้าเรามีไดโนเสาร์อยู่ในเมืองเราคงต้องมีร้านอาหารที่เฉพาะเจาะจงสำหรับไดโนเสาร์ หรือถ้าโชคดี เราอาจจะได้เห็นการแข่งกันระหว่างร้านอาหารเพื่อสร้างเมนูที่ดีที่สุดสำหรับไดโนเสาร์ สาม อันตราย แน่นอนว่ามีความเสี่ยงอยู่บ้าง ไดโนเสาร์ที่มีขนาดใหญ่และแข็งแรงจะต้องการพื้นที่และการดูแลที่พิเศษมากๆ ถ้าเราไม่ระวังเราอาจจะพบว่ามีปัญหาสำหรับการหาที่จอดรถให้กับไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ หมายถึงว่าไดโนเสาร์จะขี่รถมาจอดหน้านัก สี่ การเปลี่ยนแปลงของสังคม มนุษย์จะต้องปรับตัวเข้ากับการอยู่ร่วมกับไดโนเสาร์ แน่นอนว่าเราต้องมีการออกแบบบ้านใหม่เพื่อให้เข้ากับไดโนเสาร์ บ้านของเราจะต้องมีประตูขนาดยักษ์ย้ายและสวนที่มีรั้วสูงขึ้น สุดท้ายนี้ไดโนเสาร์กับมนุษย์คงจะอยู่ร่วมกันได้ในโลกของจินตนาการ แต่ในโลกความจริงพวกเราคงต้องยอมรับว่าไดโนเสาร์น่าจะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์และความฝันของเราเท่านั้นครับ ขอบคุณที่ติดตามชมวันนี้ครับ ถ้าคุณมีความคิดเห็น หรือคำถามที่น่าสนใจเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันของไดโนเสาร์และมนุษย์อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับ